สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอา ออย EGR ออกนะครับ แล้วก็มาห้อยมอเตอร์ EGR นะ ทั้งหมดเลย จนมาถึงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปิดด้านล่างนะครับ ก็จะอยู่ข้างหลังเครื่องทั้งหมดเลย ข้างหลังเครื่องนะ อันนี้อาจจะถ่ายไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะออกมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาโอเค เมื่อกี้กล้องตัด เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ แกะออกมาให้ดูหมดก่อนนะครับ แล้วค่อยมาวิเคราะห์กันว่าแกะยังไงนะครับ เพราะว่าอย่างนี้มันถ่ายไม่ได้ยังไงมัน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 แคบมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วกัน โอเคครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว อยู่นี่นี่ อันนี้เราก็อุดน้ำไว้นะครับ จุดหนึ่ง แล้วก็จุดที่สอง ตัวนี้ใช้เป็น ท่ออุดผ้าใบเลยนะ จะได้ทน โอเค มันจะอยู่หลังเครื่องอย่างนี้ อึ๊บ แล้วก็ชุดนี้นะครับ แล้วก็มีแผ่น อุด EGR ที่ผมใส่นะครับ ก็คือตัวนี้ แผ่นอุด EGR คือ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นตัวนี้กั้นอยู่อย่างนี้ อ่า อันนี้ผมยกทั้งระบบเลย ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ อ่า อันนี้จะอยู่หลังเครื่องเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้แผ่นตัวนี้ ปิด ไม่ใช่ปิดตัวนี้นะ ไปปิดที่เครื่อง ปิดที่เขา เขาควายของท่อไอเสีย นะครับ แค่นี้ก็จบ แต่ว่านี้ยังเหลือน้ำรอเย็นนะครับ เละเต็มเลย โอเค เดี๋ยวขอประกอบต่อก่อน เดี๋ยว ถ่ายมาให้ดู โอเคนะ สวัสดีครับ